สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมจะจัดการเคลียร์พื้นที่ในสวนหน่อยนะครับ จะตัดแต่งกิ่งต้นไม้ พอดีว่าผมสั่งซื้อเครื่องแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องเลื่อยไร้สายแบบพกพาแบบนี้นะครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับว่าของที่เราสั่งจากจีนเนี่ยในออนไลน์ที่ขึ้นมาในตอนที่เรากำลังดู YouTube อยู่นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นโฆษณาเหล่านี้มาเนี่ยผมซื้อมาตัวนี้ประมาณ 1,000 นะครับ รวมค่าส่งแล้ว ก็ถือว่าไม่ถูกนะครับ แต่ผมต้องการอยากรู้ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ที่เป็นเครื่องมือยี่ห้อดังๆ ก็มีอยู่แล้วนะครับ ราคาก็จะสูงกว่านี้ จริงๆ แล้วผมจะสั่งรุ่นที่ผมมีเครื่องมืออยู่แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยที่ผมมีอยู่แบตเตอรี่มันก็จะไปลงกับเครื่องมือตัวอื่นๆ ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ดีหน่อย ผมก็อาจจะพกพาติดรถนะครับ เวลาเราออกแคมป์ผมก็จะได้ไปตัดไม้ฟืนข้างทางได้ง่ายนะ เพราะว่าเวลาผมออกแคมป์เนี่ยผมไม่ได้เอาแก๊สกระป๋องไปนะครับ ผมหิ้วแต่เตาผมไป ก็ไปหาฟืนเอาข้างหน้านะครับ ฉะนั้นมีตัวนี้อยู่ก็คิดว่าน่าจะสะดวกขึ้นเยอะมากนะครับ โซ่พวกนี้เรารับได้นะครับ มันมีที่รับ เดี๋ยวจะทดลองใช้ให้ท่านดูนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปทดลองตัดให้ท่านดูเนี่ย ผมจะประกอบให้ท่านดูก่อนนะครับ ตอนที่เขาให้มาในกล่องนี่มันแยกส่วนกันอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เตือนเลยพวกนี้ถ้าเราเลิกใช้ถอดแบตเลยนะครับ กดตรงนี้แล้วก็ลากออกมา ถอดทุกครั้งที่เลิกใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าไปวางไว้ลืมแล้วก็ใครมาจับเข้ามันจะอันตรายได้นะครับ ในกล่องที่ให้มาเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือมีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จแล้วก็เสียบเข้าไปกับปลั๊กได้เลย แล้วก็หัวอีกด้านหนึ่งก็เสียบไว้ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีไฟขึ้นสีแดงตรงนี้ ก็รอจนไฟเป็นสีเขียวก็แสดงว่าเต็มนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็พวกนี้คือน้ำมันไว้หยอดโซ่หยอดเข้าไปได้ให้มันลื่นนะครับ แล้วก็เขาจะมีไขควงตัวเล็กๆมาให้ อันนี้เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็หมุนออก ยกฝาขึ้น ถอด นี่นะครับ อันนี้มันจะมาแยกชิ้นกันทั้งหมดนะครับ ตอนที่มาในกล่องนี่คือแยกชิ้นกันมา อันนี้ก็มาชิ้นหนึ่ง โซ่ก็อยู่ในซองมานะครับ พอเราได้มาปุ๊บ ท่านต้องตั้งตัวนี้นะครับ ตั้งตัวนี้ขยับตัวนี้ โดยการหมุนตรงนี้นะครับ พอเราหมุนหมุนซ้ายหมุนขวา เดือยตัวนี้มันก็จะขยับล่นให้มันเข้ามาข้างในเยอะๆก่อนนะครับ เอาตัวนี้เข้ามาใส่ให้มันลงกับเดือยตรงนี้ นี่นะครับ ใส่โซ่คราวนี้ทิศทางของการใส่ก็คือเราดูตรงฟันตรงนี้นะครับเขี้ยวฟันความคมมันอยู่ด้านนี้ เราก็ใส่ให้มันเขี้ยวมันวนกินลงไปแบบนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ก่อนใส่ให้มันลงล็อกแบบนี้นี่นะแล้วก็เอามาใส่เข้ากับตรงเฟืองตรงนี้นะครับ ใส่ให้มันเข้าชุดกันแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะลงล็อกของมันพอดี อันนี้ก็ลง ก็พอเราใส่อย่างนี้จับไว้ แล้วก็ปิดฝาครอบได้เลยนี่นะครับ ปิดฝาครอบลงไป กดไว้ หมุนล็อก ประกอบเป็นชิ้นแล้วเห็นไหมครับ ไม่ยาก คราวนี้เอาไขควงตัวนี้มาตั้งที่เดิมนะครับ ตั้งตรงเดือยเมื่อกี้เนี่ย หมุนให้มันตึง ตอนที่เราหมุนปรับตรงนี้คลายอันนี้ออกนะครับ อย่าเพิ่งให้มันบีบแน่นเกิน เพื่อที่เราจะได้ดึงขยับตัวนี้ได้หมุนค่อยๆหมุน โอเค ผมตั้งตึงแล้วนะครับเนี่ยพอเราหมุนตัวเนี้ยเดือยเมื่อกี้มันก็จะขยับออก พอขยับออกมันก็จะดันให้ตัวนี้ออกมาด้วยให้มันตึงนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยอย่าให้ตัวนี้มันหย่อนเยอะเกินไป แต่ก็ไม่จำเป็นต้องให้ตึงเยอะมากนะครับ เอารู้สึกว่าตึงมือรู้สึกแน่นๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ให้แน่น ตัวนี้เป็นการกันเศษไม้กระเด็นใส่เรานะครับ ก็ใส่ลงไปตรงรูนี้นี่นะครับขันลงไปเหมือนกัน ขันให้แน่น ให้ตึงมือนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ประกอบชุดมันง่ายๆ คราวนี้ใส่แบตเตอรี่ดันเข้าไป ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะกดไม่ลงนะครับ เขาทำ safety ไว้ให้เราในระดับหนึ่งนะครับ คราวนี้เวลาเราจะใช้ก็คือนิ้วหนึ่งเรากดไปทางโน้นนะครับ กดลงไปเนี่ยเวลาหยอดน้ำมันเราก็หยอดลงไปตรงนี้นะครับ ผมมีเครื่องใหญ่อยู่นะครับแล้วก็เวลาผมเข้าไปในที่ผมเนี่ยผมจะได้ฟืนออกมาเยอะมากๆนะครับตัดโดยใช้อันนี้แต่ใบมันยาวเกินเนี่ยท่านอาจจะมีความผิดได้นะครับอันนี้มันพกพาได้สะดวก เนี่ยตอนเราตัดลงไปเนี่ยนะครับมันจะกระชากหน่อย มันจะกระชากมือเราหน่อยแต่ไม่ได้แรงนะครับก็เราดึงลังไว้ได้อยู่แล้ว เวลาเราจะตัดจริงๆคือถ้าไม่ให้กระชากเลยเนี่ยเราเอาตรงนี้แนบเข้าไปแบบนี้นะครับให้แนบอย่างนี้นะฮะ นะครับ กิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมจะตัดตรงนี้นะครับจะได้รู้ว่าแบตมันจะใช้ได้นานสักแค่ไหนด้วยนะครับ นี่นะครับท่านจะเห็นกิ่งมันจะเยอะแบบนี้ คราวนี้เวลาเราจะสางกิ่งเล็กๆแบบนี้ ท่านใช้ปลายนะครับ ใช้ปลายจี้เข้าไปอย่างนี้นะ ถ้าเราใช้ส่วนปลายจี้เข้าไปเนี่ย มันจะไม่กระชากเท่าไหร่นะครับมันจะกินนิดเดียวก็ขาดผมจะได้ฟืน สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ท่านดูว่าที่ผมสางกิ่งไว้แล้วเนี่ย อีกเยอะเลยนะครับ นี่ชิ้นใหญ่ๆเลย ตัดมาตั้งนานแล้วมอเตอร์ยังอยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับผมตัดต่อเนื่องไม่หยุดเลยเพราะเราไม่รู้ว่าอายุใช้งานมันจะได้นานแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้อยู่สักปีหนึ่งผมถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับยังเท่าเดิมทีแรกเลยนะครับความแรงลุ้นว่าให้มันใช้ได้สักปีหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันพังเมื่อไหร่เนี่ยผมจะไป คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมจะปักหมุดไว้เป็นคอมเมนต์แรกว่ามันพังวันไหนนะครับนี่ท่านดูนะครับกองใบที่ผมสางออกมานี่ได้ เยอะขนาดนี้นะครับนี่นะท่านหาซื้อไว้สักเครื่องหนึ่งก็ถือว่า ดีเลยนะครับช่วยทุ่นแรงได้เยอะมาก เห็นกิ่งขนุนข้างบนไหมครับกิ่งใหญ่เลย แต่ผมตัดมาแบบนิ่มๆเลยนะครับนี่นะหาซื้อมา ติดสวนไว้นะครับมันจะช่วยทุ่นแรงเราได้เยอะมากๆคลิปนี้ผมก็จบไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ